กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเบิดสมองสุบอน ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กับสบายดีพี่น้อง มี FC เพิ่นอยากเห็นนะพี่น้อง อยากเห็นเฮ็ดอีแม่สอนพี่น้อง นี่เด้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นพี่น้อง อันนี้อันเสียคง อีแม่สอนน่ะก็อยู่หมู่บ้านเดียวกับเฮาเด้อพี่น้อง อยู่หมู่บ้านเดียวกับแม่ขิงคำบ้านนาหรือว่าเจ๊เกาเหลาแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปชมเฮือนเพิ่น ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะพี่น้องที่อยากเห็นเฮือนเพิ่น ว่าอีแม่สอนอยู่แนวใดคิดจังใดพี่น้อง มี FC เพิ่น แชทหาเจ๊กับเราอ่ะ ให้พาไปเบิ่งเฮือนอีแม่สอนแน่พี่น้องมื้อนี้ เฮาก็เลยสิพา พี่น้องมาเบิ่งเฮือนเพิ่นพี่น้อง อีแม่สอนอยู่อยู่บ่เนาะพี่น้อง งัวเพิ่นน่ะก็ยังหาบ่เห็นพี่น้องมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปหางัว เพราะว่าหยุดซะก่อนเพิ่นว่าเมื่อยหามาสองมื้อพี่น้อง ยังบ่เห็นเนาะ อีแม่สอนอยู่อยู่บ่ อยู่หมู่บ้านบ้านน้องแต่แหละพี่น้องบ้านเดียวกัน เฮือนเพิ่นก็เป็นเฮือนโบราณพี่น้อง ก็40-50ปีแล้วจักเฮือนอีแม่สอนนี่ เด้พี่น้อง รีวิวให้พี่น้องเบิ่งอันนี้สิเป็น หน้าบ้านพี่น้อง บ่ได้ห่างจากเฮือนนั่นแม่ขิงคำบ้านนานะพี่น้อง ห่างกันน้อยเดียว ย่างบ่พอฮอด2 นาทีพี่น้อง ก็ฮอดเฮือนเพิ่นเนาะ นี่พี่น้อง สิเป็นบ้านไม้ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งไปชม ทางบนเฮือนเพิ่นพี่น้อง ในเฮือนนี่แม่ซ้อนก็อยู่กันจักคนบ่หา คนพี่น้อง ลูกเพิ่นก็มีอยู่หาสี่บ่พี่น้อง แต่ว่าไผก็ แยกแยะอยู่ทางไผทางมันเนาะเพิ่นอยู่กับลูกสะใภ้เพิ่น อ้าว
สบายดีพี่น้อง
อีแม่ซ้อนอยู่พอดีอ้าวคือว่าบ่ทันบ่อยู่
แม่ใหญ่ซอนคนหักไม้ลูกหลานเจ็บ
มาเลย มี FC ว่าอยากเห็นเฮือนอีแม่ซ้อนก็เลยมารีวิวให้เบิ่ง
โดยพี่น้อง พวกกำลัง
เอาไผเป็นหยังคือมาพ้นหักไม้
ลูกหลานไข่หลายคนไข่พี่น้องเลย
เออ
มีใหญ่ซอนและพวกกำลังคนหักไม้
เพิ่นมีหากยาดีได้
โดย ใครไปกินกัน
ยาเย็น
ยาเย็นพี่น้องเอ้ยกินลงไปแล้วก็
มาผักพ้นอยู่ตาดตาด
ลดความร้อนความเดือดพี่น้องเอ้ยเอา
กินดียังอันนี้นะ
ดีไข่พี่น้อง
ดีขายไรเนี่ย
ดีไข่เจ็บหัวมั่วเก้ากินลงไปแล้วก็เบาบางไปพี่น้องเอ้ย
ถึงว่าสิเป็นหยังก็
หักไม้แต่พ่ อและแม่พอได้พี่น้องเอ้ย
ยาเย็น
ยาเย็นเนาะ
ยาเย็นหักไม้พื้นบ้านพี่น้อง
อืม
แม่ยายซ้อนกับสืบเท้าแต่พ่อและแม่มา
สืบทราบแต่รุ่นพ่อรุ่นพ่อ
ก็เลยบริป้าพ่อว่าพ่อสั่งไว้ว่าให้เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองไผเจ็บไผไข้กับพ้นกินแล้วก็ สมปรารถนานี่พี่น้องกินกับสมมักสมผลกินไปกับเบาบาง
แม่น แต่ว่าหอมได้เนาะ
หอมพี่น้องเอ้ย
แม่
เพื่อพ้นแล้วนะหอม
แม่
หักไม้พื้นบ้านแต่โบราณเพิ่นแหละ
มานำกันบ่
เลยมานำกัน
มานำกัน
ขี่รถกันไปกันมา
เออ <laughs> แม่ตาเป็นยังบ่สบายบ่
สบายซ่อนซ้อนมา แม่สบาย
แม่ตามาอ่านพ้นนะหักไม้พี่น้อง
เสียงแหบอยู่เลย
โดยพี่น้อง มีไอ้ซ้อนเป็นหมอหักไม้พ้นให้บ้านไต่ผายเนื้อมากินกับสมมุ่งมาตรปรารถนากินแล้วก็ช่วงเศร้าพี่น้องเลย
อ่า
แต่มีไอ้ซ้อนกับสืบมาแต่มูลพ่อมูลแม่ไปแล้วพี่น้อง
คุณน่ะ
ก็เลยสืบเท้ามาท่าเดียวนี้มาพ้นกินกับสมมุ่งมาตรปรารถนาอยู่แล้วพี่น้อง กินลงไปกับเจ็บหัวโมเก่ากับเบาไป
อืม
มีไอ้ซ้อนก็เลยเป็นหมอสืบต่อ
ฮ้อนในเนาะถ้าแม่นห้องอันทางฝั่งไทยก็ฮ้อนในพี่น้อง
มันห่อนใน พี่น้องเลย
ฮ้อนในแล้วก็กินเป็นยาเย็นพี่น้อง
ยาเย็นพี่น้องกินลงไปเย็นเป็นผอดลง
อันหรือว่าเป็นไข้ออกตุ่มเนาะ
ไข่ออกตุ่มกันหายพี่น้องเลย
ไข้ออกตุ่มหมายว่า
เฮาสมมติว่าเฮาไข่เสียออกตุ่มนี่กินออกไปมันก็ตุ่มพืชออกเลย สองมื้อสามมื้อแล้วก็เบาไปพี่น้องเลย
บ่เลยก็เอาอันผ้าเนาะแบบว่าเวลาออกตุ่มแล้วมันออกร้อนออกร้นหั้นนะ
โดยโดย โดย
เพิ่นก็เอาผ้าแบบว่าสูบน้ำผักไม้เพิ่นพี่น้อง
โดยโดยลูกอันคำมันห่อนแห้งกับลูกแล้วก็ผิดดำลง
ตุ่มแล้วก็หมดดำลงได้
คำผู้ใดมันตุ่มเสาะแล้วลูกนำ
แม่น ลูบน้ำเนาะ
ลูกน้ำขยุบลงโลดบ่ได้ยาก
เป็นสมุนไพรพี่น้อง
โดยมันหักไม้พื้นบ้าน มีใหญ่ซ้อนกับตัวได้เบิดกับใหญ่ซ้อนประกุดเอาสืบเท้า
เพราะว่า
มูลดกโกการของพ่อแม่บ่ได้ป้าได้ถิ่นพี่น้องเอ้ย
พ่อก็ฮู้อยู่เนาะของพ่อบอกเนาะแล้วก็ฮู้ได้หักไม้ตัวใดตัวใด
เบิ่งบ้านเบิ่งเมือง โดย เพิ่นพาไปบอกแต่เพิ่นย่างเด้ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีพานไปแล้วเพิ่นเป็นยาพ่อ
เป็นยาปู่เนาะ
ยาทานพี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่นเปลี่ยนเมืองก็เป็นยาถ่านเนาะ
เพิ่นก็เป็นยาทานเพิ่นก็เป็นยาทาน
เพิ่นบวชจักพรรษา
โอ้ย 20 30เพิ่นได้จนเป็นยาทานยังวะ
ยาปู่น่ะ
แม่30ปลายพรรษาไปแล้ว
30 ปลายเลยแต่ละวัดในบัดแถวเฮานี่
จังเลยเป็นยาถ่าน
เพิ่นได้ไปจำพรรษาวัดละ4
แม่
พรรษา5 พรรษานาบอกเพิ่นไปปลูกผักกระเดาเที่ยวเริ่มทางฐานนั่นทางเหนือนั่นเด้
อืม
เลย
เพิ่นปลูกจุดต้นพระธาผ่าใช่แต่เพิ่นย่างเพิ่นไปปลูกหมากมิหมากม่วงวัดที่สว่างวัดนาโมง
อืม
เพิ่นได้ประจำพรรษาเบิด บัดนี้ไปประจำพรรษาอยู่เวียงกับ7 พรรษา เวียงเพิ่นก็ได้ขึ้นไปอยู่
อืม อืม
จะมาพี่น้องเลย
เป็นจั่งใด FC ถามหาว่างัวน่ะ
บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเมื่อยแต่ไปหา
<laughs> เมื่อยหาแหละ
ไม่ใหญ่ซ้อนย่างไปจนว่า
ผักมื้อนี้พี่น้องพากันผัก
ย่างบ่อยากออกห้อยมื้อน่ะคันแม่นลูกบ่ห่อข้าวไปลัดเลยบ่ฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้งจนชวน
<laughs>
ลานผักเศร้าว่า
เมื่อยพี่น้อง
บ่เห็นหาทางใต้ก็บ่เห็นหาทางเหนือบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะมันหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
ลูกก็ไปทางใต้มีใหญ่ซ้อนก็ขึ้นทางเหนือก็บ่เห็นจักทาง จะว่าไปทางใดก็บ่พอไปทางใดก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยคนขโมย
อืม
เขาซ่อมเอา
อันชาจอยอันมื้อนี้เฮาอยากว่า ชาจอยไปหาหน่อไม้เนาะ ไปหาหน่อไม้แล้วก็มาเล่าสู่อันยายเงิ่งฟังว่า
โดย
มาเพิ่นน่ะไปขุดอัน ว่ามีคนนั่นขางัวกินเขาขุดคุ้มพังไว้เพิ่นว่าเด้
บอก
เออ ปัดชาวซุยกับบ่าวจ้าน่ะไปขุดเบิ่งเพราะว่าเขาพังมา
<laughs> โอ้ยงัวจะไหนวะ
จะไปต้มใช่บ่
โทษ เหม็นหมาเน่าจะจากตายโอ้จะจากตาย เพิ่นว่า
ไอ้จะซื้อบ่ราคากันนะ
แล้วบอกเป็นงัวสักว่า
ถ้า บ่ ถ้าซื้อก็แบบว่างัวมันหายเสียหลายเนาะก็แบบว่า
โดย
อาจสิเป็นความจริงเพิ่นไปหาหน่อไม้ได้หน่อบางใหญ่ได้
งัว พ่อแม่ประชาชนเสียหลายแล้วเพิ่นก็เลยไปขุดเบิ่งกวดเบิ่งยามันเป็นหนังงัวแท้
แม่น ขุดออกมาเพราะว่านางมาตายครับ <laughs> สาวจอยตบพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เขาซื้อว่าโดนสาวจอยตบ
ใกล้จะซื้อบ่อันนั้นนันดาชาจ่อยเนาะ
ด่าแล้ว
ต้มตาใสๆบ่เอาไปขึ้นมาเน่า
หาเอ้ยว่าซั่น
มึงอยู่
ลาวตัวลาวค่ะ
มึงตัวกูมาอันพูดหมา
เออ ตัวตา
เพิ่
เน่า
ใสๆ
นไปฮอดป่าบ่ได้เพิ่นกับผัวเพิ่นกะ
โอ้
แต่อยากหัวพี่น้องเอ้ยลาวต้มลาว
ต้มตาใสๆ
ให้พี่น้องนี่ ไปแอนนะพี่น้องที่ออกในคลิปเจ๊กับเราบ่อยๆเนี่ย
ไปดีพี่น้อง
ก็เป็นนั่น
ของกิน
เป็นลูกสะใภ้อีแม่ซ้อนพี่น้อง
โดย
เมียอีแม่ซ้อนน่ะเสียแต่หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย
ลูกไผ่ผู้ขานี่ไม่ใหญ่แอน
เป็นลูกไผ่เพิ่น แม่พี่น้องเฮือนเพิ่นกะ แล้วเฮือนอีแม่ซ้อนป้าหัวผักบัวพี่น้องปลูกเองนะนี่นะ
หัวแดงพี่น้องเลย
เอาไว้ขายบ่นี่หรือว่าไว้ปลูก
ไปปลูกพี่น้อง
ไว้ปลูกปีหน้า
ทั้งปลูกทั้งกินแต่เนาะปาน่ะ
ไปปลูกกิน
กินกับบ่เบิด
ไปกิน
เออ
ยังกินเจ้าคอก็ให้
เออข้า เราจะไปกินเบิดก็จะไปปลูกเบิดนั่นก็ห่วย
ปลูก
ฮะ ปลูก
บ่อินถ้าปลูกแล้วมันสิขึ้นได้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ก็บอกขึ้นแล้วก็มันมาเป็นหัวเก่าเนี่ย
แม่น
บ่ขึ้นบ่
ขึ้นกับบ่งามเรื่องจะรอดครับ
เออ
ถ้าบอกหาอะไรมันบ่ยามมัน
เฮาก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง
ปีนของ ทับใหม่ก็เฮ็ด
เมียเพิ่นก็บ่มีดอกเสียไปหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นก็สิเป็นครัวเพิ่นเนาะมี FC เพิ่นอยากเห็นว่า
เขาแม่เอง
ให้มา เบิ่งเฮือนอีแม่ซ้อนแหน่ว่าซั่น <laughs>
เอาอย่างอยู่ยังบ่มีขี้ผ้ายังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเพื่อนก็ได้
เป็นโบราณเฮือนโบราณเนาะพี่น้อง
โบราณ
เพิ่นก็อยู่แบบนี้แหละแม่นครัวเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นเฮือนไม้เนาะก็อยู่สะดวกสบายอยู่ดอกพี่น้อง
โดยเพื่อนโบราณเพื่อนแต่สมัยโบราณพี่น้องเลย
จักปีเลยแม่ซ้อน เฮือนเจ้านี่
ได้ 40ปีได้
หืม
ออกมาอยู่บ้านได้40แล้ว
40ปีแล้วเฮือนหลังนี่นะ
โดย
ปาดต่อ
ได้40ปีแล้วมาปวกเปียกมาท่านได้ขึ้นเลยยังดีเลย
ปวกภารกิจพอเสร็จวะ
บ่เข้ารักษา คืนเทนึงกับพวก
รักษา
เออ
กระล่างกลางคืนแล้วเป็น
คือมันรักษาได้รักษาดีแฮะ
จังว่าเฮือนในบ้านนี่มีแต่เฮือนมีใหญ่ซ้อนนี่ปอ
เฮือนถ้าเรารู้สิเบิดแหละ
เฮือนผู้อื่นนะเฮือนไม่เท่าคนกับเบิดขาวกี่บ่เลยนะ
อืม
เฮือนโบราณแม่นมีหลังเดียวนี่บ่พี่น้องเบิดในหมู่บ้านเฮานี่
หลังเดียวนี่ ปวกกับพระท่านคืนมีใหญ่ซ้อนแล้วกลางคืนแล้วไปเยื่องรังเสือมันกับพวกกำลังจะ ขึ้นมามันจะขึ้นนะ
ไม้ก็ไม้อย่างดีได้
ไปน้ำห้อนโหดขึ้นรถแต่ที่แต่
เนาะ ไม้อย่างดี
ไม้มีแต่ไม้เป็นบักใหญ่บักใหญ่
ตะกี้นั้นยังดีนะพี่น้องอันเพิ่นยังได้มุงสังกะสี
ตะกี้เราจะข้าว
ตะกี้น่ะมุงแป้นเนาะ
ตะกี้นั้นมุ่งแป้งนะบ่ได้มากดอกแล้วลดแป้งออกแล้วเอาสังกะสีมาใส่พี่น้องเอ้ย
อืม
มุกว่าแป้งก็จนดอกชุดหนึ่งเลยสังกะสีก็สิช่องก็สิดอกอีไร พี่น้องเอ้ย
แต่บ่ได้หัวแล้ววะ
ยังบ่ได้หัวดอกยังบ่ได้มีบ่
สังกะสีรุ่นกันรุ่นตะกี้เนาะ
โดยสังกะสีกับข้าวตะกี้กับแข็งนะ
มันก็สิรุ่นดีเนี่ยได้อพี่น้องเอ้ย แข็งแน่
บ่ทันได้มีบ่อนหัวบ่อนหยังดอกยังอยู่สบายเจริญอยู่
อันนี้แหละพี่น้องเฮือนเพิ่นก็
นี่กับ นี่กับมีแต่เปียกกัน น้ำท้านี่คำประตกของตัว
ใส่ไหม
มันก็เย็นเนาะ
ไม่อันเดียวกันบอกโอ้ยใส่
อันเดียวกันเลย
คนละตุกบ่ได้นี่พ้นน่ะ
คนละซอง
บ่แล้วอันคนละเจ้าบ่
คนละเจ้า
อืม
จะพ้นเต็ม
แม่ตากับแม่มี่พี่น้องเพิ่นมาพ้นหน้าหักไม้
จะพ้นเต็มสร้าง
เอาล่ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้อง
ลาเลยพี่น้อง ลืมเขากดไลค์กดแชร์ผ่ากดติดตามส่องแม่ตาแล้วเลยเด้อพี่น้อง
แม่ตาเป็นไงเนี่ย
แม่หัวมาขึ้นแล้วพี่น้อง
<laughs> ไปแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมีใหญ่สอนคนเอาไม้
ข้างหน้านะจ้าสายเชียร์สายด้านเลย